สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่เจอปัญหานะครับ ที่เวลาที่เรามีไลน์กลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราส่งข้อความไป นะครับ สมมุติว่าเราส่งข้อความไปเนี่ย แต่ว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยมีคนต่างชาติด้วยนะครับ มี เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักพวกนี้นะครับ แล้วเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับ เราอยากจะให้ line เนี่ยแปลภาษาให้เราเลยอัตโนมัติทำยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยครับ ลุยครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ คุณก็มาที่ line ของโทรศัพท์คุณทั่วๆไปเนี่ยครับ แล้วตรงนี้นะครับ คุณพิมพ์ พิมพ์ไปตรงไปตรงเพื่อนเนาะเนี่ยคุณมาหน้าแรกเห็นไหมแล้วคุณ ตรงค้นหาเนี่ยครับ คุณพิมพ์ T T H เนี่ยเห็นไหม T H พิมพ์เสร็จปุ๊บนะครับ คุณเลื่อนลงมานะครับ เลื่อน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 นะครับ เลื่อนมาแล้วหาคำนี้ครับ เห็นไหม T H ยิง translate นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นคุณไปเพิ่มเพื่อนเลยครับ นี่เพิ่มเพื่อน นะครับ เขาเข้ามาแล้วนะครับ เป็นเพื่อนของเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ไปในไลน์กลุ่ม นำ เพื่อนคนนี้เข้าไปเพื่อแปลภาษาให้คุณนั่นเองนะครับ คุณก็ไปที่ปุ่มสามปุ่มตรงนี้ นะครับนี่ไปที่ปุ่มสามปุ่มตรงนี้ครับปึ๊บแล้วก็ไปที่เชิญ แล้วก็หา เนี่ยครับ เห็นไหม ที เอช Translate กดเข้าไปครับ เชิญเขาเข้ามาในกลุ่มเรา นี่เห็นไหมตอนนี้เขาเข้ามาในกลุ่มแล้วนี่กลุ่มอยู่ตรงนี้ครับนี่เขาเข้ามาในกลุ่มเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ คุณลองส่งข้อความดูก็ได้ครับ จากในกลุ่ม ผมจะลองส่งข้อความนะ ผมจะส่งเป็นภาษาไทยไปเลย สวัสดีครับ ผมส่งเป็นภาษาไทยไปเลยนะครับนี่ผมส่งเป็นภาษาไทยไปเลย นี่ครับ เข้าไปเป็นภาษาไทยแล้ว แต่ว่าไลน์กลุ่มเขาจะขึ้นว่านี่เห็นไหม สวัสดีฮัลโหลนี่เขาจะขึ้นแบบนี้เลยครับเห็นไหมเขาจะแปลภาษาให้เราเสร็จสรรพเลย นะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ นิดนึงเนาะสบายดีไหมดีกว่าสบาย ดี ไหม ลองดูนะว่าเขาจะแปลได้หรือเปล่านะครับนี่ผมพิมพ์ว่าสบายดีไหมแล้วกดส่งครับ นี่ครับผมเห็นไหม เขาจะแปลให้เราอัตโนมัติเลยเนี่ยเห็นไหม นะนี่เห็นไหมครับเขาจะแปลให้เราอัตโนมัติเลยเห็นไหมเสร็จสรรพเลยนะครับแค่นี้เองครับเราก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนต่างชาติแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับส่วนโปรแกรมนี้นะครับก็เหมือนโปรแกรมวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนเลยนะครับซึ่งคุณพิมพ์อะไรเข้าไปเนี่ยเขาก็จะแปลมาเป็น ภาษานะครับ ซึ่งเราใช้ได้ร่วมกันเลยนะครับ กับเพื่อนของเรานะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเพื่อนเราใช้ภาษาอังกฤษ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองทำกันดูนะครับ นี่คือการแปลภาษาในโปรแกรม line แบบง่ายๆเลยนะครับ โหลดได้โดยไม่เสียเงินด้วยนะครับ เป็นโปรแกรมที่ดึงเพื่อนเข้ามาแล้วแปลภาษาให้เราแบบง่ายๆเลย ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรเด็ดๆแบบนี้นะครับ มาให้ดูเสมอๆเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ